และเนี่ย ถ้าพูดถึงตัวหนี้เนี่ยนะคะแหมเมื่อวานขออนุญาตที่จะนำเอาคอลัมน์ของคุณเปลวสีเงินนะคะคุณเปลวสีเงินเนี่ยบอกว่าฟังการอภิปรายที่เกิดขึ้นวันแรกแล้วเนี่ยนะคะบอกเลยว่าเพื่อไทยหมดสภาพ
หมดสภาพเลยนะ
หมดสภาพเลยแล้วบอกว่าอภิปรายแบบนี้แบบคุณหมอชลน่านศรีแก้วเนี่ยนะคะ คงกะว่าจะถลกหนังประยุทธ์หรือต้องการจะขุดศพรัฐบาลยิ่งลักษณ์มาให้รัฐบาลบังสุกุลกระดูกกันแน่
โอ้โหนี่
แต่ชอบสำนวนท่านมาก
ตรงประเด็นเลย
นะคะเนี่ยแล้วก็พูดถึงประเด็นที่คุณหมอชลน่านพูดอ่ะพอคุณหมอชลน่านพูดขึ้นมาก็เลยเป็นช่องให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยจัดการสอบกลับเลยแล้วก็หยิบเอาเรื่องของหนี้เนี่ยโครงการรับจำนำข้าวมาทีนี้ในช่วงท้ายของคอลัมน์ของคุณเปลวสีเงินเนี่ยนะคะท่านบอกว่า
ครับ
ท่านเนี่ยก็ไปให้ข้อมูลกับผู้อ่านนะคะว่าได้มีการแยกที่มาของหนี้
อืม
ในโครงการรับจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์แล้วแยกมาให้ได้เห็นเลยว่าหนี้ที่พลเอกประยุทธ์พูดถึง หลายแสนล้านบาทเนี่ยมันมาจากไหน หนี้กว่า9แสนล้านบาทนั้นแยกเป็น ใช้หนี้ชาวนาแล้วก็ค่าข้าวเปลือกตามใบประทวนกว่า 884,000 ล้านบาท มีทั้งการบริหารโครงการขององค์การคลังสินค้า องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.มีดอกเบี้ยด้วยมีค่าเช่าคลังด้วยเขาต้องเข้าเช่าคลังเอกชนเพื่อเก็บข้าวนะคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีก
อืม
84,000 ล้านรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย 968,000 ล้านบาทโดยหนี้ก้อนนี้แยกออกเป็น2ส่วนค่ะส่วนที่1เป็นหนี้ที่รัฐบาลต้องชดใช้ธกส.อีกส่วนหนึ่งเป็นหนี้จากการออกพันธบัตรรัฐบาลของสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบน.ตั้งแต่ปี 2558 ได้มีการเจียดเงินงบประมาณชำระหนี้กับธกส.ไปทั้งหมด 449,669 ล้านบาท หนี้คงค้างปีการผลิต 51/52 ถึง 56/57 ณ วันที่ 31 ธันวาคม 63 วงเงินรวม 231,308 ล้านบาท สบน.หรือสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะประมาณการว่ากว่าจะใช้หนี้จำนำข้าวของยุคคุณยิ่งลักษณ์ได้ต้องใช้เวลาอีก 10 ปีค่ะ
อีก10 ปีจากนี้ไป
อีก 10 ปีค่ะตั้งแต่ปี 65 ถึงปี 74 ปีละ 23,000 ล้านบาท
ครับ
คุณเปลวเลยบอกว่าที่ฝ่ายค้านบอกว่ากู้มาโกงถูกต้องแต่ต้องพูดให้เต็มประโยคว่าที่รัฐบาลกู้นั้นส่วนหนึ่งกู้เพื่อมาใช้หนี้ทั้งต้นทั้งดอกในรายการโกงจำนำข้าวของรัฐบาลเพื่อไทยสมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ
ซึ่ง คุณหมอชลน่านก็เคยเป็นรัฐมนตรีร่วมคณะ
ค่ะ
อยู่ด้วยนะน่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วย
ค่ะ ค่ะ
สาธารณสุข
อ๋อตอนโน้นนะ
นะฮะเนี่ยทีนี้พอพูดคือเรื่องแบบนี้ไงพอคุณเปลวเอามาแจกแจงที่คุณนันทยาอ่านให้ฟังเนี่ยคือมันเป็นเรื่องรายละเอียดที่ ไม่ใช่เรื่องอารมณ์เลยนะตัวเลขมันไม่โกหกใครนะว่าไอ้ค่านี้เท่าไหร่มันยังมีค่าจ้างอันนี้อีกนะ
ค่ะ
ค่าจ้าง surveyor ก็คือ
อ๋อ surveyor
บริษัทที่จะเข้าไปสำรวจว่าไอ้โกดังข้าวนี้เก็บข้าวคุณภาพแบบนี้แบบนี้ตรงตามสเปคหรือไม่อย่างไรเป็นเงินทั้งนั้นเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้แบบนี้นะ พรรคเพื่อไทยไม่ค่อยพูดถึงอ่ะ พูดแต่ว่าชาวนาได้ประโยชน์ชาวนาได้ประโยชน์นะชาวนาได้ประโยชน์ส่วนหนึ่งก็จริงแต่ว่ามันเป็นประโยชน์ที่มัน
เป็นประจำแหละ อืม
อย่างอื่นมันมีความเสียหายมากกว่า
เสียหายมากมายระดับประเทศเลย
ฮะ
ค่ะ